Rick Astley วันนี้ครับเราจะมาท่องไปในยุคของมีม ในยุคก่อนที่จะมีความเฟื่องฟูของอินเทอร์เน็ตจะมาถึง เป็นมีมที่มีอายุมากและอยู่ในช่วง 2010 ลงไป มันคือมีมที่อยู่ในช่วงเวลาของการถือกำเนิดและยุคบุกเบิก เราจะขอนำเสนอสิ่งเหล่านี้ในรายการจดหมายเหตุมีม แล้ววันนี้เป็นตอนที่เราจะกล่าวถึงนักร้องเอาจริงๆนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำวิดีโอเกี่ยวกับมีมมาเนี่ย เรามีมีมที่เกี่ยวกับนักร้องมากมายไล่ตั้งแต่เอเรนเสเดิร์ด Sexual Harasser หรือตอนล่าสุดอย่างแจ็คสตอเบอร์และศิลปินนักร้องคนนี้เขาได้อยู่เหนือกาลเวลาหลายยุคหลายสมัยมาครั้งตั้งแต่สมัยอินเทอร์เน็ต 56K สู่บรอดแบนด์และตอนนี้เข้าสู่ยุคของอินเทอร์เน็ตแบบไฟเบอร์ออปติกสุภาพบุรุษคนนี้ยังคงกล่อมโลกทั้งใบด้วยบทเพลงของเขา และเขาไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยปล่อยให้คุณโศกเศร้า และไม่หนีไปไหน และจะไม่มีวันทอดทิ้งคุณ เขาคือ Rick Astley แต่ก่อนหน้านั้น เรามีช่องที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิดีโอเกม พวกเราชื่นชอบในเนื้อหาของวิดีโอเกม มีทั้งรีวิว บทความ สกู๊ป และคอนเทนต์ที่คุณจะไม่มีวันเบื่อ ไปเลยที่ Gamer Insight กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ด้วย และติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจ Facebook Gamer Insight สตรีมเป็นบางครั้งบางคราว กดเลย Gamer Insight มึงคิดดูนะกูทำเพจกับช่องนี้มา 5 ปีไม่ดัง คืออะไรวะ Rick Astley เป็นนักร้องที่เกิดในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 1966 เกิดและเติบโตที่นิวตันเลเวโลแลงคาเซีย ประเทศอังกฤษ เขาเป็นนักร้องที่โด่งดังในยุค 90 ในสไตล์เพลงของ Pop Dance ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นแนวเพลง Soul และ Adult Contemporary หรือที่เรารู้จักในแนวของเพลงสากลผู้ใหญ่ เขาโด่งดังอย่างมากในยุค 1990 จนถึงปี 2000 ด้วยเสียงที่นุ่ม ทุ้ม ละมุน อบอุ่นดวงใจทุกครั้งที่ได้ฟัง ทำให้คาแรคเตอร์ของแอสลีย์เป็นนักร้องสุภาพอ่อนน้อมแต่เดิมทีนั้นแอสลีย์อยู่ในครอบครัวที่มีลูกทั้งหมด 4 คน แต่พ่อแม่ของเขาหย่าร้างกันตั้งแต่เขายังเด็ก และแอสลีย์เองก็จำเป็นต้องอยู่กับคุณพ่อ กระนั้นเขายังติดต่อกับคุณแม่อยู่ตลอด ที่อยู่ห่างไปไม่กี่บ้านต่อมารู้ว่าคุณพ่อเป็นฝ่ายที่ไล่คุณแม่ออกจากบ้านทำให้แอสลีย์เริ่มสร้างระยะห่างกับคุณพ่อ แอสลีย์ได้มีโอกาสร้องเพลงกับกลุ่มร้องเพลงในโบสถ์ ต่อมาเขาได้เริ่มหัดเล่นกลองในวงที่เขาตั้งกันเอง และเขาได้พบกับเดวิดมอริสมือกีตาร์ หลังจากออกจากโรงเรียนด้วยวัยเพียง 16 ปีเขาทำงานเป็นคนขับรถให้กับธุรกิจตลาดทำสวนของคุณพ่อในตอนกลางวัน และเป็นมือกลองในตอนกลางคืนให้กับวง Give Way และเคย cover เพลงชื่อดังอย่างวง Beatles และ The Shadows จนมาถึงวงที่เขาตั้งกันเองชื่อกันว่า FBI จากนั้นมาวงของเขาชนะการประกวดมากมายในพื้นที่ ในปี 1985 แอสลีย์ร้องวงเพลงโซลที่มีชื่อว่า FBI ตามที่กล่าวไปข้างต้น จนกระทั่งแต่ละคนแยกย้ายกันไปทำงานตามสายงานของตัวเองนักร้องนำของวงก็ออกจากวง ส่วนมอริสเองก็ตั้งใจที่จะออกจากวง เพื่อตั้งใจตามอาชีพของช่างตัดผม จนสุดท้ายแล้วแอสลีย์เองก็ต้องรับตำแหน่งเป็นนักร้องนำแทน จนกระทั่งเขาได้พบกับพีทวอเตอร์แมน โปรดิวเซอร์เพลงที่ชักชวนให้เขามาเป็นนักร้องวงในลอนดอน ในชื่อของสตูดิโอของเขาที่ชื่อว่า Pete Waterman Limited ที่ทำอยู่กับ RCA Record ภายใต้การสอนของทีมโปรดักชันอย่าง Mike Stock Mike Aitken และตัวของพีทเอง รวมกันเป็นทีม Stock Aitken Waterman หรือ SAW และพวกเขาได้สอนให้แอสลีย์รู้ถึงการร้องเพลงและการอัดเสียงให้สมกับเป็นนักร้อง ในสตูดิโออัดเสียงสมมุติกันเองที่ชื่อว่า T-Boy แต่เหตุผลหลักๆจริงๆที่แอสลีย์ต้องการที่จะเป็นนักร้องคือการเอาชนะความอาย ในที่สุด SAW ก็ได้จ้างทุกคนจากวง FBI รวมถึงมอริสและสมาชิกคนอื่นๆ ต่อมาในปี 1987 แม้จะปล่อยเพลง When You Gonna ออกมาแต่ก็ไม่เป็นที่รู้จักมาก จนต่อมาในช่วงปลายปี 1987 แอสลีย์ได้มีโอกาสอัดเพลงและนี่ถือเป็นจุดกำเนิดของความโด่งดังของเขา เพลงที่ชื่อว่า Never Gonna Give You Up และปล่อยออกมาให้หลังอีก 8 เดือน เพลงติดชาร์ตเพลงฮิตของอังกฤษเป็นผลงานที่ขายได้เร็วที่สุดในปี และเป็นเพลงที่ดีนอกประเทศอังกฤษ แถมติดชาร์ตเพลงยอดนิยมถึง 24 ประเทศได้รับรางวัล BPI หรือที่ปัจจุบันรู้จักในชื่อของ Brit Award เพลงต่อไปที่สร้างชื่อให้กับแอสลีย์ก็คือ Whenever You Need Somebody เพลงนี้เป็นเพลงรีไซเคิลของทีม SAW เดิมทีมันถูกบันทึกเสียงโดยโอชิบราวน์ในปี 1985 เพลงนี้ยังคงเสน่ห์ของแอสลีย์ประสบความสำเร็จในพื้นที่ยุโรปและเป็นเพลงยอดนิยมอันดับหนึ่ง แต่กลับกันเพลงนี้ไม่ได้ปล่อยในพื้นที่อเมริกาเหนือ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี 1987 อัลบั้ม Whenever You Need Somebody มีเพลง 4 เพลงที่แอสลีย์แต่งเอง และเป็นอัลบั้มที่มียอดขายมากกว่า 15 ล้านชุดทั่วโลก และซิงเกิลเดี่ยวของแอสลีย์ในปี 1988 ที่ชื่อว่า Together Forever ก็เป็นอีกบทเพลงที่ตอกย้ำความพิเศษของน้ำเสียงของแอสลีย์แม้จะเป็นเพลงยอดนิยมอันดับ 2 ในอังกฤษ แต่ในสหรัฐอเมริกาเพลงนี้โด่งดังอย่างมาก ต่อมาในปี 1989 เขาได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลแกรมมี่ในสาขานักร้องหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จนมาถึงเพลงและอัลบั้มที่ 5 อันเป็นอัลบั้มสุดท้ายในการเดบิวต์ของเขา It Would Take a Strong Strong Man เพลงนี้เป็นเพลงที่ริกตั้งใจแต่งมาเพื่อตีตลาดอเมริกาอย่างเดียว และไม่ปล่อยในประเทศอังกฤษ และที่สำคัญเพลงนี้อยู่อันดับ 10 ของ US Billboard และอันดับที่ 1 ของแคนาดา ในช่วงเวลานี้แอสลีย์ทำยอดขายแซงนักร้องทุกคนในขณะที่เป็นเดือนที่ 6 ในการเป็นนักร้องของเขา แล้วก็เกิดเป็นความระหองระแหงในความสัมพันธ์ระหว่างแอสลีย์และสื่อเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในปี 1989 เมื่อสื่อกล่าวหาว่าเขาเป็นหุ่นเชิดของ SAW ทำให้ประเด็นดังกล่าวเกิดเป็นผลกระทบกับยอดขายเพลง Hold Me in Your Arms แม้จะทำให้เพลงนี้ไต่ไปเป็นเพลงยอดนิยมอันดับ 10 ก็ตามที แต่เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ไม่ได้ปล่อยในอเมริกา ในเดือนธันวาคมที่เขาปล่อยซิงเกิลมากมายไม่ว่าจะเป็น She Wants to Dance with Me Giving Up on Love และเพลง cover จากวง Temptation อย่าง Ain't Too Proud to Beg เขาเริ่มออกทัวร์ทั่วโลกทั้งหมด 15 ประเทศ ซึ่งมีสหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย หรือรวมไปถึงประเทศญี่ปุ่นที่กำลังชื่นชอบแนวเพลงป๊อป ในช่วงปลายทัวร์เขารู้สึกเหลืออดกับแรงลบจากสื่อ และจะหาแนวเพลงเพื่อเสาะหาชีวิตของตัวเองต่อ ท้ายที่สุดเขาอำลา SAW และ RCA Records ก็ยินยอมที่จะซื้อสัญญากับ PWL ช่วงปี 1990 แอสลีย์เริ่มเข้าสู่แนวเพลงโซลและแนวเพลง Adult Contemporary ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้เขาเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ เริ่มไว้ผมยาวและดูมีวัยวุฒิและหลงใหลในเสียงเพลง ในอัลบั้มที่ 3 ของเขาฟรีปล่อยออกมาในปี 1991 ก็ได้มีเพลงที่ร่วมร้องกับเอลตันจอห์น ที่สุดแล้วเพลงสไตล์บัลลาดอย่าง Cry for Help ที่ปล่อยในปี 1991 ก็แตะอันดับ 7 ทั้งในสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา แม้ว่าอีก 2 เพลงในอัลบั้มฟรีจะไม่ดังเปรี้ยงก็ตามอย่างเช่น Moving Right Out Never Knew Love และอัลบั้มฟรีนี่เองเป็นจุดจบของยุคดาวรุ่งของเขา อัลบั้มต่อไปที่เขาปล่อยในปี 1993 เป็นแนวเพลงที่เน้นไปสไตล์ Adult Contemporary อย่างจริงจัง อัลบั้มชื่อว่า Body and Soul แม้จะเปลี่ยนรูปลักษณ์แต่ก็ไม่อาจจะสร้างความนิยมเหมือนในยุคก่อนๆได้ ในอัลบั้มนี้มีเพลงที่รู้จักอย่าง The Ones You Love Hopelessly จนมาถึงปี 1993 Astley เริ่มมีความคิดจะลาวงการ โดยให้ความเห็นว่าครอบครัวนั้นสำคัญกว่า อีกทั้งตอนนั้นเขากำลังเลี้ยงดูลูกสาวเขาในปี 1992 และเริ่มหายไปจากวงการร้องเพลง อีกทั้งยังเผยว่าเขาเหลืออดกับความเป็นธุรกิจของวงการเพลง จากนั้นไม่นานแอสลีย์กลับมาจับไมค์อีกครั้ง โดยมีเพลงร้องในสังกัด Polydor ในอัลบั้ม Keep It Turn On ในเดือนพฤศจิกายนปี 2000 และเดือนกันยายนปี 2001 จากนั้นมาเขาเริ่มร้องเพลงไปเรื่อยและขายเสียงร้องดั้งเดิมของเขา ในปี 2002 มีอัลบั้มรวบรวมเพลงยอดฮิตของเขาในอัลบั้ม Greatest Hits ครั้งหนึ่งในปี 2008 Astley เคยถูกเสนอชื่อในรางวัลปรากฏการณ์เพลงยอดเยี่ยมตลอดกาลของ MTV Europe จากปรากฏการณ์เพลง Never Gonna Give You Up ในช่วงปี 2016 Astley ปล่อยเพลง Keep Singing จากอัลบั้ม 50 ที่กล่าวถึงชีวิตของเขา แม้เสียงของเขาจะเปลี่ยนไปจากยุค 80 แต่น้ำเสียงก็ยังสะกดคนฟังได้อยู่ดี หมดสาระแล้วครับ การเป็นมีมของแอสลีย์เริ่มต้นในปี 2007 ยุคที่อินเทอร์เน็ตถือกำเนิด และเรายังคงหาความสนุกตามเว็บบอร์ดทั่วไป เรามักจะเจอกับกระทู้ที่มีการตั้งชื่อน่าอ่านน่าดู แต่เมื่อใดก็ตามที่เรากดเข้าลิงก์ปั๊บ ก็จะกลายเป็น MV ของเพลง Never Gonna Give You Up ของ Astley และระบาดไปทั่วโลกเกิดเป็นกระแส Rickroll ทั้งนี้มาจากสมัยก่อนที่มีการกระทำดังกล่าว ที่มีต้นแบบมาจากการโพสต์เนื้อหาอย่างหนึ่งและเอารูปเป็ดอย่างอื่นมาล้อ จะเรียกว่า bait and switch หรือการแกล้งแบบนี้เป็นแบบเดียวกันที่เราเคยเห็นในกาชิมุชิ เป็นสัญลักษณ์ของอินเทอร์เน็ตในช่วงหนึ่ง และถ้าบอกว่าแกล้งกันใครไหนเราจะทำนอกจากเป็นการละเล่นอันดีงามของเจ้าโฟจัง กระแสดังกล่าวเป็นที่นิยมกันอย่างมาก มันทำให้แอสลีย์เองก็เริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากที่เขากลับสู่วงการร้องเพลงในช่วงปี 2000 การ rickroll เกิดขึ้นในกระทู้ V หรือวิดีโอเกม ที่ช่วงเวลานั้นมีการพูดถึงเกม GTA 4 ที่สร้างความฮือฮาให้กับผู้เล่นเป็นอย่างมาก และมีกระทู้ที่กล่าวว่า เฮ้ยเฮ้ย trailer ของ GTA 4 ออกมาแล้วนะ แล้วพอกดปั๊บก็จะกลายเป็น ทีนี้เราก็จะเริ่มสงสัยว่าสมัยก่อนยังไม่มีchannel ของช่องเพลงเลยนะ แล้วจะแกล้งกันยังไง คำตอบคือผู้ใช้ YouTube ที่ชื่อว่า Cotter 548 อัปโหลดวิดีโอ MV ของ Never Gonna Give You Up ด้วยชื่อวิดีโอที่ชื่อว่า Rick Roll ซึ่งชาวเน็ตใช้ลิงก์วิดีโอนี่แหละ หลังจากนั้นที่ผ่านมามีการใช้เพลง Never Gonna Give You Up อย่างหลากหลายจนคุณคิดไม่ถึง ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2008 กลุ่ม Anonymous ได้เริ่มแผนที่จะประท้วงต่อกลุ่มโบสถ์แห่ง Scientology และพวกเขาใช้เพลง Never Gonna Give You Up ในการประท้วง ต่อมาในเดือนเมษายนทีม New York Mets ได้ตั้งโพลขึ้นมา เพื่อให้เลือกเพลงที่จะเอามาร้องด้วยกันในสนาม ทันใดนั้นเองผู้ใช้เว็บไซต์ Fark เว็บไซต์ที่เป็นบอร์ดข่าวนิยมกันมากในยุค 2000 และเป็นแหล่งกำเนิดมีมในยุค 2000 อีกแหล่ง ได้ถล่มผลโหวตด้วยเพลง Never Gonna Give You Up ด้วยคะแนนที่ท่วมท้น และในเดือนพฤศจิกายนนี้เอง ในขบวนแห่พาเหรดวันขอบคุณพระเจ้า Rick Astley ปรากฏตัวบนขบวนแห่ของคันรถที่มีตัวการ์ตูนจากเรื่องฟอสเตอร์บ้านและผองเพื่อนในจินตนาการ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2010 พรรคสองฝ่ายของเมืองโอเรกอนหยิบเอาเนื้อเพลงในแต่ละท่อนของเพลงมาแนบใส่ในการนำเสนอของพวกเขาแต่ละคน ระหว่างการประชุมทางกฎหมาย และเรื่องดังกล่าวถูกประติดประต่อขึ้น และกว่าจะรับรู้ก็ปาเข้าไปถึงวันที่ 1 เมษายน 2011 เดือนกรกฎาคมปี 2011 บัญชี Twitter ทางการจากทำเนียบขาวตอบกลับการสนทนากับเดวิดวิกส์ด้วยสิ่งที่คนทั่วไปไม่คิดว่าทำเนียบขาวจะใช้ คือลิงก์เพลงโดยตรงของ Never Gonna Give You Up ในปี 2015 เดือนสิงหาคมวง Foo Fighters ประท้วงต่อโบสถ์จุ่มศิลป์เวสต์โบโรเป็นกลุ่มศาสนาที่ต่อต้านเพศทางเลือกอย่างชัดเจน โดยเอาเครื่องขยายเสียงติดกับรถกระบะแล้วขับเข้าวงประท้วง เดือนกันยายนปีเดียวกัน Apple ทำการโฆษณา Apple Watch โดยใช้ชื่อเพลงโดยใส่ตัวอักษรที่เรียงกันจนกลายเป็นคำว่า Never Gonna Give You Up ไว้บนหน้าปัดของนาฬิกา เดือนพฤศจิกายนกลุ่มแฮกเกอร์ Anonymous ประกาศกร้าวว่าพวกเขาจะสแปมหน้า Twitter ของบัญชีของพวก ISIS ด้วยเพลง Never Gonna Give You Up ด้วย #RickRollDaesh ในปี 2016 Payday 2 เกมปล้นธนาคารชื่อดังก็ได้ปล่อย DLC ตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า Sydney และหนึ่งในประโยคการตอบกลับเพจเจอร์ของยามก็เป็นท่อนฮุกของเพลง
Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Oh, sorry.
ในปี 2018 ภาพยนตร์แอนิเมชัน Ralph Breaks the Internet มีฉากที่หลอกคนดูหลังเครดิตให้ดูว่านี่คือภาพล่าสุดของ Frozen 2 ก็จะเป็น Ralph ที่กำลังทำการ Rick and Roll และมีตัวอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกมากมาย นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่แค่การร้องเพลงซ้ำและร้องตาม ปัจจุบันนี้มีลักษณะการเล่นที่คล้ายคลึงคือ การเบนความสนใจไปที่อื่น จากนั้นก็ใช้มีมระเบิดความสนุก Rick Astley เองก็เป็นที่ชื่นชอบด้วยลักษณะที่ดูอบอุ่นเป็นผู้ชายเท่ๆ และเขายังคงร้องเพลงและปรากฏตัวในคอนเสิร์ตทั้งเล็กและใหญ่ทุกที่ ในช่วงเวลาโควิด -19 ที่ผ่านมา เขาเองก็ได้แสดงความสามารถทางด้านดนตรี โดยการ cover เพลงจากศิลปินมากมายไม่ว่าจะเป็น Better Now จาก Post Malone Ain't No Sunshine Bill Withers Everlong Foo Fighter ทำให้แฟนๆ ทั้งเก่าใหม่ไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตามเขาตั้งแต่ยุค 90 หรือจะเป็นยุคปัจจุบัน แม้ความชราจะแสดงให้เห็นบ้างและน้ำเสียงของเขาที่เปลี่ยนไป จนเวลาออกคอนเสิร์ตเขาต้องขอให้เปลี่ยนคีย์เป็น F minor ตอนร้องเพลง Never Gonna Give You Up เวอร์ชัน Piano Forte และเวอร์ชันแสดงสดเป็น A minor กลับกันมันกลับทำให้เสียงของเขาเป็นที่น่าจดจำตามกาลเวลา เป็นเหมือนดังไวน์ชั้นดีที่ยิ่งมีอายุก็ยิ่งเลิศรส เพราะ Rick Astley ไม่เคยทอดทิ้งเรา ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติ๊งต้องบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี บริจาคผ่านทาง True Wallet HaxCandy SLICX ขอบคุณครับ ในคลิปกูพูดว่า Never gonna give you up กี่คำว่าแล้วก็ขอบคุณสำหรับ10,000 Subscribe ด้วยฮะ